เสียงท่อเพราะมาก ท่อทรงนี้เลิกผลิตแล้วนี่พจน์
เริ่มผลิตใหม่
โอเค เสียงมันเพราะมากครับ เพจร้านช่างนะ พจน์มอเตอร์ช็อป
มาคู่กับคาบูด้วย
มาคู่คาบูด้วย เสียงเพราะมากเลยบอกเลย สุดยอด กำลังจะผลิตขึ้นมาใหม่นะ รอนะครับ ติดต่อสอบถามกันมาก่อนได้นะ พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งมาเก็บงานนะครับ เสียงเพราะมากเลยคันนี้ จักรยานใครจอดขวางทางพี่บัสเลย